สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับพี่น้อง ชาว ตรีภัทท์ การ์เด้นที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับนี่ เมื่อนี้มาในยามเย็นครับ อัปเดตฝรั่งแดงอโยธยาเบอร์3ครับพี่น้อง กำลังสวยครับพี่น้องครับ โตวันโตขึ้นครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ ที่ความยาวประมาณ80เซนแล้วครับ80เซน 70-80 เซนครับพี่น้องโดยเฉลี่ย ตอนนี้กำลังรดน้ำยามเย็นครับ สปริงเกอร์สูงๆแบบนี้ก็คือจะลดต้นตอได้นะครับ ต้นตอที่เขา ถาบไป นะครับ สวยครับพี่น้อง ฝั่งบนก็จะเป็นแดงปาปิยองครับผมกำลังห่อ ชุดนี้ก็น่าจะเป็น หลังปีใหม่นิดๆครับ จะขอพักต้นให้แข็งแรงก่อน นี่ครับพี่น้องครับ ครับสวยๆเลยครับพี่น้อง ใส่สวยครับ ช่วงที่ติดกับกิ่งก็โอเคพอดีครับ ดูยอด ยอดกำลังเดินครับพี่น้อง ยอดเดินดีครับ ได้รับปุ๋ยได้รับฮอร์โมนต่อเนื่อง ครับพี่น้อง สวยๆครับพี่น้องครับสนใจก็ ยังพอมีอยู่ครับยังเหลืออยู่ครับจองกันได้ครับพี่น้อง บางต้นกับว่าท่านถาบก็มีครับ ติดลูกติดหน่วยไปก็มีอยู่แต่ว่าส่วนหลายเอาเด็ดออกครับพี่น้องครับ เด็ดออกเพราะถ้าเอาไว้ลูกไว้ยอดมาเดิน ยอดบ่ค่อยเดินครับนี่ บ่มีรถล่วงครับพี่น้องบ่ต้องเด็ด ก็ได้ครับ ดอกหลายอยู่ครับแต่ว่า ส่วนหลายเขาก็เด็ดออก นี่ครับ หมูบ่ทันยาวก็มีครับบ่ทันถาบก็มี ส่วนหลายต้นบ่ทันถาบ ครับพี่น้องครับ ชมต้นนี้ครับ อายุต้นก็2 ปีครับ ประมาณ2 ปีนิดๆ2 ปีกว่าๆครับ สวยๆแล้วครับพี่น้องครับ ส่วนไหลห่อไหวก็มีครับวงกิ่งด้านล่าง นี่ครับดกเลยครับพี่น้อง ดกครับจับดกครับพี่น้องครับเนี่ยรับประกันความอร่อยพร้อมสวยเลยครับพันนี้ สวยครับพี่น้องครับ สนใจโทรเลยนะครับพี่น้องครับ ตัวละ400 บาทครับ 0621982088 ครับ สนใจโทรได้ครับผม หรือพี่น้องอยากมาชมสวนกันเลยครับช่วงนี้ ช่วงที่ว่าท่านตัดนี่งามๆอยู่ครับ มาชมได้ครับชมแล้วจองได้ สนใจโทรเลยนะครับผม 0621982088 ครับฝากติดตามกันเลยครับพี่น้องครับความเคลื่อนไหว ส่งตรงปกแท้แน่นอนครับผม ตรงปกแท้แน่นอนครับ อาจจะสวยก็ปกก็ได้เพราะภาพเฮาบางแคงกับว่าบ่ค่อย มุมกล้องมันก็บ่ค่อยสวยปานใดแต่ว่า ต้นจริงสวยครับพี่น้องครับ ครับผมฝากไว้ครับผมสวัสดีครับ